ว่านพัดนางชี หรือว่านมือพระนารายณ์ไม้มงคลปัดเป่าพัดวีสิ่งอัปมงคล ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง Pornchai's Story ด้วยนะครับ สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับช่อง Pornchai's Story สำหรับคลิปนี้เราจะมาแนะนำว่านพัดนางชีหรือว่านมือพระนารายณ์นะครับ สำหรับว่านพัดนางชีมีลักษณะต้นคล้ายว่านหางช้างนะครับแต่ที่แตกต่างกันแน่นอนคือดอกว่านหางช้างดอกจะคล้ายดอกกล้วยไม้นะครับส่วนว่านพัดนางชีดอกคล้ายดอกบัวตูมสีขาวๆเล็กๆนะครับขึ้นมาเป็นช่อๆนะครับ สำหรับว่านพัดนางชีมีหลายชื่อด้วยกันนะครับเช่นพัดยายชีและก็มือพระนารายณ์นะครับแล้วแต่คนจะเรียกซึ่งก็หมายถึงว่านพัดนางชีนั่นเองนะครับ ลักษณะของว่านพัดนางชีจะเป็นว่านที่มีลำต้นกลมขนาดใหญ่ไม่เกิน นิ้วหัวแม่มือนะครับต้นและรากฝังลึกอยู่ใต้ดินเป็นข้อๆมีใบที่มีลักษณะแบนนะครับปลายใบแหลมคล้ายใบว่านน้ำนะครับ สำหรับใบนั้นจะไม่มีก้านมีลักษณะติดกันเป็นแผงเหมือนพัดนะครับใบสีเขียวมีรูปยาวริมใบเรียบนะครับรากต้นหนึ่งมีใบเรียงกันติดกันราวประมาณ10ใบนะครับต้นสูงก็ประมาณ60เซนถึง1เมตรเลยนะครับ ว่านนี้บางตำราก็เรียกว่าว่านหางช้างนะครับซึ่งมีรูปร่างลักษณะและสรรพคุณทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยนะครับเพียงแต่ต้นและใบนั้นเล็กกว่ากันมากเลยนะครับ ว่านพัดนางชีนั้นจะไม่เหมือนว่านชนิดอื่นซึ่งจะชอบดินร่วนปนทรายอย่างเดียวแต่สำหรับว่านนี้จะชอบดินร่วนหรือดินที่ผสมกับดินรังนะครับ ซึ่งถ้าผสมกับดินลูกรังแล้วว่านพัดนางชีนั้นจะขึ้นดีอย่างไม่น่าเชื่อเลยนะครับอาจจะเพราะว่าในดินลูกรังมีแร่ธาตุอย่างหนึ่งที่ว่านพัดนางชีต้องการก็ได้นะครับ เลยทำให้ว่านพัดนางชีนั้นถึงกับเจริญเติบโตได้ดีในดินลูกรังเลยนะครับแล้วหลังจากผสมดินให้เข้ากันแล้วก็นำมาปลูกในกระถางได้เลยนะครับ ซึ่งตอนที่เอาดินกบหัวว่านนั้นไม่ควรที่จะกบดินแน่นนักนะครับเพราะว่าถ้าดินแน่นเกินอาจจะทำให้หัวว่านมักจะเน่าเสียหายได้ง่ายเลยนะครับและว่านนี้ชอบน้ำตามธรรมชาตินะครับไม่ชอบดินแน่นหากใส่ปุ๋ยคอกลงไปแล้วจะเพิ่มผลผลิตได้มากขึ้นเลยทีเดียวนะครับใบจะมีสีสดแล้วก็ให้ดอกสะพรั่งเลยนะครับ สำหรับว่านพัดนางชีนั้นเป็นไม้คุมดินลำต้นอวบน้ำเป็นข้อสั้นๆทอดเลื้อยแนบไปกับพื้นดินและชูยอดสูงก็ประมาณ 50-100 เซนนะครับเกิดรากและแตกกิ่งใหม่ตามส่วนที่แนบกับพื้นดินได้ง่ายนะครับเป็นพืชใบเลี้ยงเดี่ยวการเกาะติดของใบบนกิ่งแบบสลับระนาบเดียวนะครับใบรูปใบหอกยาวแกมรูปเคียวแบบขนานประมาณ6 คูณ 50 เซนนะครับ โดยสันใบอยู่ด้านล่างขอบใบอยู่ด้านบนนะครับปลายใบเรียวแหลมคล้ายหางนะครับเส้นใบเป็นเส้นขนานกับความยาวของใบดอกเกิดที่ปลายยอดนะครับออกเป็นช่อแยกแขนงแนบช่อกระจุกด้านเดียวนะครับดอกย่อยสีขาวบานเต็มที่ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางก็ประมาณ1 เซนครึ่งนะครับมีด้วยกัน6กลีบ แบ่งเป็น2ชั้นนะครับ เกาะติดสลับกันแต่ละกลีบเป็นอิสระจากกันนะครับสำหรับเกสรเพศผู้มีด้วยกัน3อันนะครับเกาะติดที่ฐานรองดอกเกสรเพศเมียแบบรังไข่เหนือวงกลีบนะครับ ก้านชูยอดเกสรสีขาวรังไข่สีเขียวนะครับแบ่งเป็น3ภูสันแต่ละภูก็มีขนยาวสีขาวใสเกาะติดอยู่นะครับไข่มีจำนวนมากเลยนะครับเกาะติดที่รอบแกนกลางร่วมกันนะครับ สำหรับการปลูกว่านพัดนางชีนะครับโดยการปักชำนะครับใช้กิ่งแก่ที่กิ่งอ่อนที่ดึงใบออกหมดหรือยอดอ่อนที่มีใบติดอยู่ด้วยกันนะครับโดยตัดกิ่งเป็นท่อนๆยาวประมาณ 10-15 เซนนะครับนำไปปักในถุงเพาะชำหรือในแปลงปลูกเลยก็ได้นะครับนำส่วนโคนของกิ่งที่เตรียมไว้ปักเฉียงประมาณ 40 องศานะครับลึกเกือบครึ่งหนึ่งของความยาวถ้าเป็นแปลงปลูกแบบปักกิ่งให้ห่างกันสักประมาณ1ฝ่ามือนะครับเพื่อให้ต้นที่เกิดใหม่ เบียดกันแน่นต้นจะตั้งตรงเป็นพุ่มสวยงามมากเลยนะครับ สำหรับการดูแลรักษานั้นรดน้ำให้ชุ่มเสมอนะครับเมื่อต้นมากเกินไปเบียดกันแน่นมากเกินไปต้นโทรมไม่เป็นพุ่มต้องตัดกิ่งออกบ้างนะครับโดยตัดให้ชิดดินและห่างกันประมาณจุดละ1ศอกนะครับพร้อมกับโรยปุ๋ยมูลวัวแห้งประมาณ2กิโลต่อพื้นที่1ตารางเมตรนะครับ คอยดูแล้วก็ตัดกิ่งที่ยืดยาวเกินพื้นที่ต้องการออกด้วยนะครับ ว่านพัดนางชีเหมาะกับพื้นที่มุมอาคารหรือใต้ร่มเงาด้วยนะครับที่ได้รับแสงแดดน้อยเป็นพืชที่ให้ดอกทนนานและก็ดอกเป็นช่อสีขาวตัดกับสีเขียวนะครับในระดับประมาณ50เซนนะครับเหมาะในการปลูกร่วมกับน้ำตกและก็แสงเงาจากไฟเนื่องจากความมันเงาบนใบให้แสงสะท้อนได้ดีและอยู่ในระดับต่ำนะครับปลูกร่วมกับสวนหินได้ดีด้วยนะครับเนื่องจากพืชมีความอ่อนช้อยสูงมากจะไปช่วยขับให้ก้อนหินเด่นชัดยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับกาบใบของว่านพัดนางชีนั้นเป็นช่องเพื่อเก็บน้ำรักษาความชุ่มชื้นให้กับต้นเป็นอย่างดีเลยนะครับ ต่อไปก็เป็นประโยชน์และอนุภาพของว่านพัดนางชีนะครับสรรพคุณทางยาของว่านพัดนางชีนั้นจะช่วยเรื่องระบบขับถ่ายเป็นหลักนะครับ โดยนำใบว่านสัก 3 ใบนะครับนำไปต้มจนได้น้ำแล้วก็สามารถใช้แก้อาการท้องผูกได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ สำหรับสรรพคุณทางด้านจิตใจนั้นทั้งต้นใบรากและดอก แก้ผู้ที่ถูกคุณไสยต่างๆและให้คุณทางป้องกันเสนียดจังไรทั้งมวลไม่ให้มาแผ่วพานคนในบ้านได้นะครับ นอกจากนี้แล้วยังเป็นไม้มงคลให้ผลทางเมตตาแก่ผู้ที่เป็นเจ้าของอีกด้วยนะครับ สรุปว่าต้นว่านพัดนางชีหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าว่านมือพระนารายณ์นั้น เป็นไม้มงคลปลูกติดบ้านไว้ดีนะครับ ช่วยปัดเป่าพัดวีสิ่งอัปมงคลป้องกันคุณไสยสิ่งลี้ลับขจัดสิ่งชั่วร้ายต่างๆทั้งปวงไม่ให้เข้าใกล้มาใกล้นะครับ และก็ยังจะให้โชคลาภการค้าการขายการงานราบรื่นด้วยนะครับ และยังมีสรรพคุณทางด้านยาสมุนไพรด้วยนะครับ เป็นสมุนไพรช่วยเรื่องท้องผูกผู้ที่ขับถ่ายยาก ให้นำใบ 3-4 ใบไปต้มน้ำดื่ม ช่วยเรื่องการขับถ่ายปัญหาเรื่องการขับถ่ายก็จะกลับมาดีขึ้นนะครับ ดังที่เคยกล่าวมาแล้วข้างต้นนะครับ อย่างไรก็ดีพืชและสมุนไพรทุกชนิดนั้นมีทั้งคุณและโทษนะครับ ก่อนนำมาใช้ก็ควรศึกษาและระมัดระวังในการใช้ด้วยนะครับ และเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ เห็นไหมล่ะครับว่าต้นว่านพัดนางชีนั้นเป็นไม้ประดับที่ใบผิวให้ความรู้สึกอ่อนไหว ดอกสวยและก็คงทนนะครับ แล้วก็ด้านความเชื่อว่าพัดความโชคร้ายไปพัดสิ่งดีๆเข้ามาให้กับผู้ปลูกด้วยนะครับ หวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง Pornchai's Story ด้วยนะครับ แล้วจะมีคลิปดีๆนำมาเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมอีกนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ